สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรนะคะ สืบเนื่องจากคำสอนของคลิปที่แล้ว พูดเรื่องการสร้างพลังจิตในแบบฉบับของเสด็จพ่อองค์เพชร ที่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเรียกเงินเรียกทองเข้ามา ว่าถ้าเราไม่ปรารถนาเงินทองแล้ว แล้วเงินทองจะมาที่เราได้อย่างไร เพราะ <coughs> จักรวาลจะต้องส่งออกไปว่าเราปรารถนาเรื่องอะไร และสิ่งนั้นจึงดึงดูดนำพามาตามความคิด จริงๆแล้วถ้าเกิดเรา สนใจหรือศึกษาแนวทางคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องความไม่มีเรา <coughs> เวลามีเรานั้นเราก็จะคิดเอาต่างๆนานาให้เรามีให้เราเป็น ให้เราอยากได้ต่างๆนานาและให้เราสมความปรารถนาด้วย ความคิดแบบนี้นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ เพราะว่าอะไร เพราะการที่เราจะได้หรือไม่ได้อะไรนั้นมันขึ้นอยู่กับวิบากของเรา วิบากดีก็จะทำให้เราสมหวัง วิบากไม่ดีส่งผลก็จะทำให้เราผิดหวัง แต่เรื่องของการส่งผลของวิบากนั้นมันก็เกิดดับเหมือนกัน ถ้าเรามีความเข้าใจเราไม่มีอุปทานต่อ เช่น วิบากที่จะส่งผลให้เราไม่มีเงิน แต่เราตั้งสติดี ไม่มีเงิน เราก็ รับได้กับความไม่มีเงินนั้นๆ เรียกได้ว่ามีจิตใจมั่นคง ไม่ได้หวั่นไหวมาก หรือมีทุกข์ เพราะจริงๆความเป็นอยู่บีบคั้นให้เราจะต้องมีเงิน แต่เราดันไม่มี เช่นจำเป็นที่จะต้องจ่ายหนี้ในวันพรุ่งนี้ ก็เป็นความบีบคั้น เป็นความกดดันมาก แต่ถ้าเกิดสติของเราตั้งมั่นได้ว่าอย่างเอาวะ อย่างมากก็แค่ตาย ถ้าเกิดสมมุติว่าเจ้าหนี้เขาจะฆ่าเอา เราก็จะต้องเป็นไปตามนั้น เราจะต้องตายอยู่แล้ว มีจิตใจที่ปล่อยวางจริงๆ ไม่ใช่คนที่ไม่รับผิดชอบ แต่หาทุกๆทางแล้ว แล้วมันไม่ได้ เมื่อเราปล่อยวางจริงๆ บางทีแล้วเหตุปัจจัยมันเปลี่ยน คำว่าเหตุปัจจัยเปลี่ยนหมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่าปกตินิสัยของจิตที่ไม่ได้ถูกฝึกมาก็จะทุกข์กลัดกลุ้ม นี่คือเหตุปัจจัยที่ ต่อที่ปรุงต่อ คือมีทุกข์แล้วทุกข์ต่อ แต่ถ้าเกิดเหตุปัจจัยใหม่นั่นก็คือมีทุกข์เพราะไม่มีเงิน ที่จะต้องจ่าย แต่เหตุปัจจัยใหม่คือไม่ปรุงต่อ ไม่ปรุงต่อไปในทางลบ หรือตัดไปเลยตัดกระแส ดูความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะความไม่มีเงินตามความเป็นจริง เห็นสภาพความทุกข์เป็นสิ่งที่ดับไป นี่คือเหตุปัจจัยใหม่ คือเราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกทุกข์ไม่ปรุงไปในทางโลกโลก ไม่ปรุงไปในทางว่าเราจะกินอะไร เขาจะทำอย่างไรกับเรา เวลาถ้าเราไม่มีเงินเราจะต้องตายแน่เราจะต้องมีทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้นี่คือการปรุงแต่งปรุงแต่งไปในทางจะจริงหรือไม่จริงมันก็คือความปรุงแต่งอยู่ดีมันจะเป็นการคาดเดาตามความน่าจะเป็นหรือการคาดเดาที่ฟุ้งมากเกินไปของเรามันก็คือการปรุงแต่งถ้าเรามีสติทำสติปัฏฐานเป็น <coughs> เราจะ จับแค่ว่ามันเป็นการปรุงแต่งไม่ว่าการปรุงแต่งนั้นมันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามจิตมันจะมีพลังขึ้นมาเพราะเห็นตามความเป็นจริงและนี่แหละมันเป็นเหตุใหม่เหตุใหม่คือเราดับทุกข์ แม้ว่าเรื่องที่ทุกข์ยังไม่ถูกดับไปก็ตามแต่ เราสามารถสร้างบุญใหม่ตรงนี้ได้บางทีแล้วบุญแห่งการดับทุกข์ที่เกิดจะขึ้นเป็นความรู้สึกดับความรู้สึกได้ก่อนดับความรู้สึกทุกข์ได้ก่อนเรื่องที่ทำให้เกิดความรู้สึกทุกข์ก็อาจจะถูกดับไปด้วยบางทีทางออกก็มาบางคนมีอัศจรรย์มากมายจากการปล่อยวางจริงๆปล่อยวางโดยไม่ได้หวังผลว่าปล่อยวางแล้วจะได้อะไรเป็นการปล่อยวางแบบทิ้งตัวตายจริงๆพร้อมจิตที่จะตายแบบนี้เป็นต้น ก็อาจจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาแต่บางคนเวลาที่สัมผัสประสบการณ์แบบนี้แล้วอาจจะเกิดความหวังจิตมันจะจำขึ้นมาว่าปล่อยวางแล้วจะได้อะไรเมื่อจิตจำขึ้นมาแบบนี้จิตมันก็ถูกแทรกแซงด้วยความโลภความปรารถนาก็ทำให้ปล่อยวางได้ไม่เต็มที่ปล่อยวางได้ไม่ตามจริง นี่เป็นการฝึกฝนที่ค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะเรามีอัตตาตัวตนถ้าเราอัตตาตัวตนน้อยลงเช่นอัตตาตัวตนของพระโสดาบันเป็นอัตตาที่น้อยลงกว่าปุถุชนอัตตาตัวตนของพระโสดาบันจะไม่สร้างทุกข์ให้พระโสดาบันที่จะนำพาพระโสดาบันไปอบายภูมิ <coughs> เป็นต้นเช่น ถ้าจิตตกมากๆก็เป็นอบายภูมิได้เหมือนกันทั้งที่ไม่ได้รังแกใครไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้ทำบาปกับใครแต่การเบียดเบียน ทุกการเบียดเบียนตนทำให้ตัวเองทุกข์นั่นแหละมันเศร้าหมองมากมันก็ถือว่าเบียดเบียนตนนั่นแหละจึงทำให้ไปอบายภูมิได้ นี่จึงเป็นเรื่องของหลักการหลักความหลักคำจริงความจริงที่สอนกันในพระพุทธศาสนาดังนั้นเราไม่ต้องไปคิดนึกหรอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินไม่ได้ตั้งจิตปรารถนาเรื่องเงินแล้วเงินจะเข้ามาในสู่วิถีชีวิตเราได้อย่างไรเขาเรียกว่ามันจะมาเองมันจะมาเพราะเราคู่ควรเราอยู่ในสถานะที่คู่ควรต่อเงินเราก็อยากได้นั่นแหละอยากได้แต่ปล่อยวางว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้จริงๆแล้วเงินทองอาจจะชอบจิตลักษณะนี้มากกว่า ชอบจิตลักษณะที่เพ่งอยากได้เงินมากๆเสียอีกที่เราเห็นเขาประสบความสำเร็จกันจากการเพ่งเอาเพ่งคิดเพ่งปรารถนาอันนั้นก็ต้องมีบุญรองรับเหมือนกันที่จะได้สมหวังในสิ่งที่ตัวเองเพ่งนึกคิดปรารถนามันเป็นบุญประเภทที่เป็นบุญอัตตาตัวตนทำให้ตนเองสมหวังแต่ถ้าเกิดเราทำบุญสลายอัตตาตัวตนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วแต่เหตุปัจจัยนี่แหละมันอิสระเหนือค่ำตัวเองก็ไม่ทุกข์ ไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้ และเงินทองนั่นแหละจะมาหาคนเหล่านี้ เช่นเงินทองที่เข้ามาสู่จิตพระอริยะเจ้าเป็นต้น เข้ามาสู่วิถีชีวิตของพระอริยะเจ้าเป็นต้น จะเห็นว่าท่านมีแต่ธรรมะ แต่ลาภสักการะหลั่งล้น และท่านก็สามารถนำลาภสักการะนั้นไปต่อยอดในทางบุญกุศลต่อไป แต่จิตท่านก็ไม่ได้ติดข้องใดๆแล้วเป็นต้น ให้ทำแบบนี้เราจะได้สร้างเหตุทั้งการหลุดพ้นได้ด้วย และก็ได้สร้างเหตุที่เรายังจำเป็นจะต้องจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันอยู่ ถ้าอัตตาตัวตนมันน้อยลง มีความโลภน้อยลง เดี๋ยวเงินมันก็มาเองนั่นแหละ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าถ้าไม่ได้อยากได้เงินแล้วเงินมันจะไม่มา มันจะมาสู่จิตผู้ที่คู่ควรเอง จึงขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ